สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX นะครับประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2021 นะครับผมสำหรับวันศุกร์นี้นะครับถ้านักลงทุนกำลังรอเรื่อง Non-Farm ที่ยังไม่มีสัปดาห์นี้นะจะมีสัปดาห์หน้าครับผมสำหรับวันนี้ฮะตัวเลขหลักๆที่เราจะเห็นกันจะเป็นตัวเลข PMI นะครับผมหรือ Purchasing Manager Index นะครับเป็นข้อมูลดัชนีที่เขาชี้วัดว่ามุมมองของบริษัทที่มีต่อเศรษฐกิจหลังจากเนี้ย จะมีการปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่ดียังไงนะครับผมทีนี้มันจะมีของเยอรมันนะฮะไอ้ตัวนี้มีส่งผลต่อค่าเงินยูโรนะฮะเพราะฉะนั้นเทรดเดอร์ถ้ากำลังจับตาดูคู่เงินยูโรอยู่เนี่ยผมคิดว่าตัวเลขนี้จะส่งภาพให้เราเห็นได้ว่า 1 เดือนข้างหน้าจนถึง 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยมุมมองธุรกิจต่อธุรกิจยูโรจะเป็นยังไงนะครับ ประเด็นที่2ครับจะเป็นเรื่องของ GDP ครับผมของแคนาดานะฮะอันนี้แคนาดาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเราเพิ่งมีประเด็นเรื่องการเลือกตั้งไปนะครับแล้วก็มีการประกาศ GDP เดือนนี้เทียบกับเดือนที่แล้วนะฮะอันนี้ต้องรอดูว่าจะออกมาดีกว่าคาดหรือแย่กว่าคาดนะครับถ้าตอนนี้ล่าสุดที่เขา forecast ไว้เนี่ยมองว่าจะหดตัวลงนะครับ 0.2% ถ้าประกาศออกมาจริงขยายตัวหรือหดตัวลงน้อยกว่านี้นะครับผมก็อาจจะทำให้ค่าเงินแคนาดามีการปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับแปลว่า UCAD จะลดลงนะครับไอ้พวกที่มี CAD นำหน้าจะปรับตัวขึ้นนะครับอันนั้นคือถ้าออกมาเป็นแง่บวกนะประเด็นที่3ครับอันนี้สำคัญครับผมสำคัญครับเรื่องของ Core PCE Price Index ฮะไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่วัดเงินเฟ้อตรงๆเลยไม่ได้วัดแค่เรื่องของ CPI หรือ PPI ฝั่งผู้ผลิตหรือผู้บริโภคแล้วอันนี้คือตัวเงินเฟ้อตรงๆเลยนะครับท่านนักลงทุนฮะตัวนี้เราถ้าผมดูประกาศแล้วรายงานออกมายังไงวันจันทร์จะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าค่าเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาคืนนี้มีผลต่อแนวโน้มการลงทุนของเรายังไงนะครับและสุดท้ายครับจะเป็น PMI ของฝั่งสหรัฐเองฮะผมก็เป็นเรื่องเดียวกันนะครับเรื่อง PMI นะครับก็จะเป็นมุมมองเศรษฐกิจหลังจากนี้ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนหลังจากนี้นะครับผม โอเคเอาละทีนี้มันมีประเด็นเพิ่มอีกมาประเด็นหนึ่งนะฮะผมเห็นในหน้าเพจของ Bank of Thailand นะมีคุยเรื่อง China เรื่อง Electricity เมื่อวานที่ผมคุยไปผมไปทำกราฟิกเพิ่มมาให้นะครับได้ภาพประมาณนี้นะฮะ เรื่องของไฟฟ้าของจีนเนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากถ่านหินครับท่านนักลงทุนคือก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเนี่ยได้มีการนำเข้าถ่านหินนะฮะมาค่อนข้างที่จะสมดุลไม่ได้มีปัญหาเรื่องการขาดดุลเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรนะครับผมจนกระทั่งเขามีปัญหาเรื่องการที่แบบว่า เจรจากับออสเตรเลียไม่ลงตัวนะครับทำให้ราคาถ่านหินมันทำให้ตอนนี้สถานการณ์ถ่านหินในจีนเนี่ยมันขาดแคลนและมันพุ่งนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาถ่านหินขึ้น ถ่านหินเป็น ที่มาในการผลิตไฟที่ใหญ่อันดับต้นอันดับแรกเลยนะครับของจีนนะครับ 58% นะครับผมทีนี้พอมาภาพมันออกมาแบบนี้ปุ๊บ ถ่านหินขึ้นนะครับแต่ว่าต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแต่ด้วยความเป็นพี่จีนครับนักลงทุนครับราคาไฟไม่สามารถปรับราคาขึ้นได้นะเขาก็จะมีการบังคับกำหนดไว้อยู่แล้วว่าราคาไฟฟ้าขายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับตามสัญญาตามสัมปทานที่ให้ไว้นะฮะ พอราคาขายขึ้นไม่ได้ต้นทุนเพิ่มขึ้นโรงไฟฟ้าเล็กๆก็ต้องปิดตัวครับที่ไม่สามารถดำเนินการได้นะทำให้เกิดปัญหาเรื่อง shortage นั่นเอง นะฮะถามว่าแล้วผลกระทบกับ Trader Forex ของเราจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ถ้าเรามีการลงทุนในหุ้นจีนนะฮะหรือว่าในคู่เงินสกุลเงินต่างๆที่มีความสัมพันธ์กับจีนเยอะๆเนี่ยจะต้องระวังประเด็นนี้นะฮะประเด็นนี้ค่อนข้างจะมีผลในระยะ 2-3 เดือนหลังจากนี้นะครับจนกว่าปัญหานี้จะคลี่คลายลง นะฮะ ถ้าเราสังเกตนะครับแผนที่รัฐที่มีการจำกัดการใช้ไฟเนี่ยเท่าที่ผมดูจะเป็นรัฐที่ เรียกว่ามณฑลแล้วกันเป็นมณฑลที่มีพวกโรงงานต่างๆตั้งอยู่เยอะนะครับอาจจะมีประเด็นเรื่องการพยายามออกนโยบายลดเรื่อง pollution ด้วยนะฮะซึ่งนั่นจะยิ่งทำให้กดดันให้บริษัทต่างๆเนี่ยต้องมีการโยกย้ายหรือมีการปรับแผนการผลิตนะครับทำให้กำไรของบริษัทอาจจะลดลงด้วยสรุปง่ายๆอย่างนี้ครับว่าภาพเศรษฐกิจจีนหลังจากนี้นะฮะ1ไตรมาสหลังจากนี้นะครับคาดว่าอาจจะมีการหดตัวลงนะครับนักลงทุนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการเทรดสกุลเงิน Forex นะครับหรือ commodity อะไรที่พึ่งพากับจีนเยอะเช่นเหล็กนะครับหรือแม้กระทั่งตัวน้ำมันเองก็มีผลนะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีน้ำมันแล้วกันนะขอทำข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะฮะ ก็อาจจะทำให้เราต้องมีการปรับ position ได้นะครับผมหรือตัวหุ้นจีนนะฮะอันนี้มีผลต่อตัวกำไรของบริษัทแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้มันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ ขยายเพดานหนี้นะครับผมแล้วก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับภาษีของสหรัฐนะครับเดี๋ยวให้คุณมิ้วคุณหนุ่มมาเล่าให้ฟังนะครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบนะคะสำหรับมิวนะคะจะเป็นเรื่องที่สภาคองเกรสนะคะอนุมัติรับรองเป็นร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวนะคะก็ตอนนี้ก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วเนาะก็ทำให้หน่วยงานรัฐบาลของกลางของสหรัฐเนี่ยมีงบประมาณใช้จ่ายไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะคะก็หลีกเลี่ยงการเกิด government shutdown ไปได้นะซึ่งตอนนี้ก็ผ่านวุฒิสภาแล้วผ่านสภาล่างเรียบร้อยแล้วก็ยื่นต่อประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะซึ่งก็ต้องเซ็นรับรองก่อนวันที่ ก่อนเที่ยงคืนวันที่ 30 กันยายนนะคะถ้าตามเวลาไทยก็คือก่อน 11 โมง 11 โมงวันที่ 1 ตุลาก็คือ 11 โมงตอนนี้นะคะบ้านเราแต่คิดว่าตอนนี้น่าจะเซ็นเรียบร้อยแล้วผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ร่างงบประมาณชั่วคราวนะที่ทำให้ ยืดเวลาออกไปนะคะซึ่งหลายฝ่ายก็มองเห็นตรงกันนะคะว่า สมาชิกสภาคองเกรสเนี่ยก็แค่ยืดเวลาออกไปแล้วก็ค่อยเอาเวลาที่มีนะไปพิจารณาขยายเพดานหนี้ต่อนะคะเพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ให้รัฐบาลเนี่ยผิดนัดชำระหนี้นะคะแล้วก็ รวมถึงเนี่ยต้องไปสรรหามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ผลักดันร่างกฎหมายโครงสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานมูลค่า1ล้านล้านของคุณโจไบเดนด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในสภานะจริงๆเนี่ยทุกท่านก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะเพราะว่าที่ผ่านออกมาเนี่ยเป็นแค่งบประมาณชั่วคราวเท่านั้นนะคะว่าของจริงเนี่ยของจริงๆเนี่ยยังอยู่ในสภานะคะยังไม่ได้อนุมัติออกมาเนาะถ้าใครจำได้เนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยเขาก็ออกมาเตือนหลายรอบนะบอกว่าให้รีบขยายเพดานหนี้นะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก่อนวันที่18ตุลานี้นะคะไม่งั้นเนี่ย รัฐหน่วยงานรัฐเนี่ยอาจจะผิดนัดชำระหนี้ได้นะคะซึ่งก็มีผลสำรวจออกมาด้วยนะคะว่า ตอนนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยได้ยกระดับมาตรการเก็บสำรองเงินสดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในกรณีที่ไม่สามารถขยายเพดานหนี้ได้ตามกำหนดแล้วนะคะหากขยายเพดานหนี้ไม่ได้เนี่ยจะมีหน่วยงานรัฐราวๆประมาณ 40% เลยนะคะที่ไม่สามารถชำระเงินค่าใช้จ่ายต่างๆได้ในเพียง ในช่วงเวลา 2-3 สัปดาห์หลังจากนั้นนะคะทีนี้เราอาจจะต้องเก็บประเด็นนี้ไปเล่นต่อไปนะไม่แน่ใจว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยเขาจะเล่นประเด็นนี้ต่อหรือเปล่านะคะเพราะว่ากฎหมายร่างจริงๆเนี่ยที่มิ้วบอกเนี่ยเขายังไม่ออกตอนนี้เป็นแค่ ร่างชั่วคราวนะคะที่ออกมายื้อเวลาเฉยๆแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีอีกข่าวหนึ่งก็คือข่าว Non-Farm นะคะที่อาจจะเป็นประเด็นในการเล่นต่อไปโดยรวมก็มีประมาณนี้นะคะซึ่งถ้าใครจำได้ก็คือแผนกระตุ้นเศรษฐกิจงบประมาณ แผนใหญ่นะของคุณโจไบเดนเนี่ยจะมาพร้อมกับกฎหมายในการเพิ่มภาษีด้วยนะคะทีนี้เราต้องดูแล้วนะว่าในสัปดาห์หน้านะเขายังจะเล่นประเด็นนี้อยู่หรือเปล่าจริงๆมิว่าควรติดตามนะคะเพราะว่า ร่างกฎหมายเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ของอเมริกานะคะแล้วก็น่าจะส่งเสริมการจ้างงานแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยเติบโตไปได้อีกนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่ามาพร้อมกับการเพิ่มภาษีนะอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้นะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสกุลเงินดอลลาร์ได้ด้วยนะคะสำหรับการวิเคราะห์กราฟนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณคุณมิ้วนะครับ มาการวิเคราะห์กราฟวันนี้นะผมค่อนข้างอินเลยนะครับเมื่อวานนะผมอยู่ค่อนข้างดึกนะสำหรับการเทรดนะครับ Dollar Index เมื่อวาน Dollar Index confirm แล้วนะครับว่าเมื่อวานผมยังไม่ได้ฟันธงเนาะว่า ราคาจะกลับตัวไหมแต่ว่าพอดู time frame day เมื่อวานนะครับปิดตัวเป็นแท่งสีแดงแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วประกอบกับ อยู่ที่ <coughs> จุดที่มันเป็น supply zone พอดีนะครับระหว่าง high ของวันที่ 11นะกับ high ของ วันที่ 25นะเดือน 9 กับวันที่ 11 เดือน 10 นะครับตรงนี้เนี่ย มีโอกาสสูงมากๆนะถ้าเกิดว่าเมื่อวานเป็นตัว confirm ว่าจะกลับตัวนะวันนี้เป็นวันที่เริ่มวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเอฟเฟกของวันที่เริ่มวิ่งเนี่ยมันจะมีต่อไปอย่างน้อยๆนะครับ 2-3 วันถ้าวันนี้เริ่มวิ่งปิดแล้ว time frame day ปิดตัวลงเป็น แท่งเทียน bearish นะครับ มันจะมีเอฟเฟกส่งผลไปถึงวันจันทร์และวันอังคารด้วยโดยประมาณนะครับ แล้วก็อาจจะแผ่วๆตอนวันพุธนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะ bias ว่า dollar index แข็งค่า เอ้ย dollar index ของอ่อนค่านะฮะอ่อนค่านะครับ ตัวที่ผมจะแบ่งตัวคู่สกุลเงินเป็นแบบ 3 ประเภทแล้วกันนะ ใครที่ต้องการความมั่นคงนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่มีลีลานะครับ ผมแนะนำเป็น UJ นะครับ UJ กับดอลลาร์สวิสฟรังนะครับสองตัวนี้นะครับ เป็นการปรับตัวหรือว่าลงค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ ถ้าสังเกตนะ ผมขอเจาะไปที่ dollar index ก่อนนะครับ เมื่อวาน dollar index นะครับ ช่วงระยะเวลาประมาณ4ทุ่มครึ่งนะ4ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนแรกนะครับ ราคาตอนช่วงเย็นๆนะครับ จนถึงช่วงประมาณ4ทุ่มครึ่งเนี่ย จะมีการปรับตัวลดลงมา เสร็จแล้วมันก็มีการหักมุมขึ้นไปนะครับ time frame 4 ชั่วโมงณตอนนั้นนะครับ time frame 4 ชั่วโมงณตอนนั้นเนี่ย ปรับตัวขึ้นมาเป็นแท่ง doji แท่งนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันเลยทำให้ทุกตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นยูโรเทียบดอลลาร์ปอนด์เทียบดอลลาร์นะครับสองตัวเนี้ยค่อนข้างสวิงนะ แล้วก็กลับลงมาอาจเกือบจะทำ new low นะครับจริงๆยูโรเทียบดอลลาร์ทำ new low ด้วย แต่ปอนด์เทียบดอลลาร์หลังจากที่ขึ้นไปสูงๆแล้วนะครับ ปรับตัวลดลงมารุนแรงมากๆ มีตัวเดียวที่ไม่ค่อยปรับคือ UJ ครับ UJ คือลงแบบไม่มีการปรับตัวขึ้นเลยนะครับ ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยแค่ประมาณ 20 pip นะครับ น้อยมากๆนะครับ อันนี้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการความมั่นคงนะครับ ความมั่นคงคือแบบไหลไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไหลลงมานะครับ ประกอบกับ dollar index อ่อนค่าลงนะครับ แนะนำว่าเป็น UJ ครับ จังหวะเทรดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น breakout พอดีนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ ถ้าราคาสามารถลงมาต่ำกว่านี้ได้นะ กด short sell follow ตามลงมาได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งสายที่ยังไม่เลือกทางหรือว่ายังไม่เริ่มต้นการเดินทางครับ ก็จะเป็นยูโรเทียบดอลลาร์ครับยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยยังไม่เริ่มต้นการเดินทางนะครับ เพราะว่านะครับดู time frame day นะครับ ยังไม่มีการปิดเป็นแท่งสีเขียวเลยนะครับ แต่ว่าตัว dollar index เนี่ยมันมีสัญญาณชัดเจนนะครับ มีสัญญาณบ่งบอกแล้วว่า ตรงเนี้ยนะครับน่าจะมีการพักตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากอยู่ต้นเทรนนะครับ แนะนำว่าให้เทรดยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ ตัวเนี้ยมันจะช้าหน่อยนะเพราะว่ามันยังไม่เริ่มวิ่งนะ จะสังเกตว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันมีการยื้อแย่งกันอยู่นะครับ แล้วก็มีการลงไปทำ new low ด้วยนะตอนช่วงเวลาประมาณ4ทุ่มของเมื่อวานนะครับนะหลังจากที่4ชั่วโมงก่อนหน้าครับเป็นแท่งสีเขียว ผมก็นึกว่าจะกลับตัวแล้วนะครับ กลายเป็นว่ายังสามารถร่วงลงมาได้อยู่ แล้วตอนนี้ครับก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ต้องรอดูว่า มันจะสามารถลงไปทำ new low ได้ไหม ถ้ามันลงไปทำ new low ได้ครับ ลักษณะของกราฟมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ มันจะค่อยๆเอื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ แปลว่ายูโรเทียบดอลลาร์ยังไม่ถึงจุดต่ำสุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีโอกาสที่เราจะสามารถเทรดได้ปลายไส้นะ ปลายไส้คือหาจังหวะที่ราคามันลงไปต่ำสุดแล้ว แล้วก็กดสวนขึ้นมานะครับ นี่ก็ตัวที่ยังไม่เริ่มนะอีกตัวหนึ่งคือตัวที่สวิงวูบวาบนะครับ ก็คือปอนด์เทียบดอลลาร์นั่นเอง ปอนด์เทียบดอลลาร์เมื่อวานครับ เมื่อวานเนี่ยมีการสวิงขึ้นมาถึง100 pip เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ ตอนช่วงประมาณ4 ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วครับ ปรับตัวลดลงนะฮะกว่า 67 pip นะครับ เกือบลงมาที่เดิมเลยนะ เกือบลงมาที่เดิม ถ้าเกิดว่าเราเล่น breakout นะครับ จังหวะ breakout คือจังหวะนี้ครับ ราคาลงมาที่ออเดอร์เดิมของเราเลย แล้วตอนนี้ก็คือยังคงสวิงอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครชอบทำรอบนะครับ พุ่งขึ้นไปปิดลงมาเปิด buy ใหม่ทำรอบไปเรื่อยๆ ตัวปอนด์เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับ นะนี่ก็ต้องเลือกเอาว่าเราเป็นสายไหนนะสายต้นเทรนไหมนะครับ สายความมั่นคงนะสายความมั่นคงก็จะเป็นพวก UJ นะที่แบบไหลลงไปเรื่อยๆนะไม่ค่อยมีปฏิกิริยาอะไรนะครับ แล้วก็สาย swing trade นะฮะก็จะเป็นคู่สกุลเงินปอนด์ครับที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี 4 ตัวนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยทองคำแล้วกันนะครับทองคำเมื่อวานคือขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ประมาณ 40 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวที่ผม bias short ไปเมื่อวานนะครับก็จะมีแนวเดิมนะครับตรงนี้นะครับแหกนะครับ มีแนวต้านตรงนี้ก็แหกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับเรามองเราจะเปลี่ยน bias นะครับ เพราะว่า dollar index กำลังจะพักตัวใช่ไหมครับ ทองคำได้สามารถขึ้นต่อได้นะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับ จังหวะของทองนะครับ จะเป็นการ break out แบบที่2นะครับ ขึ้นมาลงมา test นะครับ เสร็จแล้วราคาก็จะกลับขึ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับ เราเวลาเรากด buy ขึ้นไปครับ เราสามารถมองหา demand supply zone อันเดิมของเขาได้ เพื่อมาเป็นจุด target นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ราคาประมาณ 1778 นะครับ นี่คือสำหรับราคาทองนะครับ ราคาทองฝั่งขาขึ้นวันนี้นะครับ ส่วนใครที่ติด short มานะครับ แนะนำว่าให้รอไปยาวๆเลยนะครับ รอไปยาวๆ เพราะว่าอย่างน้อยๆครับ ภาค macro นะฮะ macroeconomic นะครับ ทองคำยังสามารถเป็นเทรนขาลงได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับนะตรงนี้อาจจะขึ้นมาแค่พักตัวนะครับ แล้วก็ลงไปทำ new low ใหม่นะครับ นี่คือภาพใหญ่นะ แต่ว่าภาพเล็กเราเทรดตามหน้างานนะครับพอมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ มันน่าจะสามารถไปต่อได้นั่นเองนะทะลุแนวต้านไปหมดเลยนะครับ เสริมอีกอันนึงครับ ย้อนกลับไปที่ปอนด์เทียบดอลลาร์ครับ สาเหตุที่ผม ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตัวปอนด์ครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆนะครับ ปอนด์เพิ่งหลุด Pattern นะ pattern สามเหลี่ยมลงมาครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาตัว Fibonacci ที่ เป็น retracement ครับมาจับเป้าหมายดูนะครับ จะสังเกตว่าปอนด์ครับลงมาแต่ 161.8 พอดีนะฮะ161.8 เนี่ยจะเป็น target ที่นะฝั่งขา short sell หลายๆ หลาย ๆ คนหรือคนจำนวนมากเลยครับ มองแล้วก็อาจจะทำการ take profit ไปนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องเกิดการ rebound ซึ่งตอนนี้คือ rebound มาแล้วนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับว่าเวลาปอนด์ rebound นะครับ เอาแค่สวิงนี้ก็ได้นะครับ สวิงนี้ลงมา 300 pip นะครับ ปอนด์ rebound ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ปอนด์ rebound ขึ้นมา100ประมาณ 140 pip นะครับ ตอนนี้นะครับปอนด์ลงมา 330 pip นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ rebound มันจะต้องขึ้นมาอย่างน้อยประมาณ 140ถึง150 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเหลือพื้นที่ว่างอีกเยอะครับ ที่จะให้ปอนด์สวิงขึ้นมาได้นะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็น bias นะครับ เป็น bias นะครับ แล้วก็อิงจากที่มองเห็นนะครับ TP ของเรานะ ถ้าเกิดว่าเรา buy ขึ้นมา อย่างน้อยก็คือต้อง 1.3561 โดยประมาณ แต่ถ้าเกิดเป็น TP ตามเทคนิคนะครับ ก็จะมีตัวของ supply zone อยู่ตรงนี้ครับ เป็นโซนเดิมที่ราคามันเบรกลงมานั่นแหละครับ นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.35 นะครับ 1.3600 พอดีนะครับ หรือประมาณ 140 pip เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจที่เราจะ buy ขึ้นมาแล้วทำการ take profit ไป แน่นอนว่าการแนะนำครั้งนี้นะครับ มันไม่ใช่ day trade นะครับ การที่ราคาจะขึ้นมาขนาดนี้ได้มันต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็การที่ตัว dollar index จะขยับลงมาได้นะครับ มันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับกว่าจะ confirm นะ เราต้องรอให้จบวันนี้ก่อนนะ อย่างน้อยๆอ่ะตี 4ก็เราถึงจะรู้ผลว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้อ่ะมันจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยมันจะมีปัจจัยเข้ามากระทบได้ แล้วมันสามารถขึ้นไปทำ new high ได้นะครับ จะสังเกตว่า ตัว supply zone ของ dollar index ครับ มันสามารถขึ้นไปได้สูงสุด ตอนนี้นะครับ ถึงประมาณ 96.6 เลยนะครับ อันนี้ก็เผื่อใจไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ bias ว่าราคามันน่าจะพักนะครับ นี่ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีอัปเดตในวันจันทร์นะ แล้วก็วันศุกร์นี้มันปิดตัวเป็นขาลงนะครับ เดี๋ยวเรามาหาจังหวะเข้ากันอีกทีในวันจันทร์นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ